สวัสดีค่ะ อัปเดตตลาดหุ้นเช้านี้นะคะ เมื่อวานไม่ได้เจออาจารย์นิพนธ์นะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ มาค่ะ ทั้งทองทั้งหุ้นนะคะ เซตก่อนเปิดก็แกว่งตัว sideway วันนี้ อี เอ กลับมาเทรด เมื่อวานโดน เอส พี ไปนะคะ เปิดมาฟอร์ทันทีนะคะ ส่วนทองคำก็ประมาณประมาณว่าตัวเลขแบบ ประมาณ สองพันสี่ร้อย บวกบวกแบบนี้ละกันนะคะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มามาที่มาที่หุ้นหุ้น
เพราะ ใครยัง ใครยังโฟกัสอยู่ในตลาดหุ้นไทยอยู่ก็จะเจ๊งไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันไม่มีขาดมันขาดความเชื่อมั่นในองค์กรตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วนะฮะนะครับว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยทำไมมันเกิดซ้ำๆๆๆแล้วมันจะมีอยู่อีกไหมนะครับหุ้นเนี่ยมันขึ้นเนี่ยมันจะดีมันอยู่ที่ความเชื่อมั่นนะครับเดิมมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจแต่นี่มันเป็นเรื่องของเขาเรียกเป็นระบบโครงสร้างนะฮะเหมือนประเทศไทยมีปัญหาเรื่องโครงสร้างเนี่ยนะฮะเรื่องเดียวกันตลาดหลักทรัพย์ก็มีปัญหาเรื่องโครงสร้างนะครับนะครับเป็นปัญหาทั้งหมดแหละนะครับตอนนี้อ่ะหมวยคิดว่าตัวไหนไหมพูดหลายๆตัวนะครับที่ลงมาเยอะๆแบบ อี เอ แล้วเป็นหุ้นขนาดใหญ่อ่ะอ่ะมีพฤติกรรมเหมือนกันหรือเปล่ามีการไซฟอนไซฟอนเงินออกจากตลาดหลักทรัพย์ไหมนะครับถ้าตรวจจริงๆทางเงินได้ทั้งหมดปปงให้อำนาจปปงเข้ามาตรวจสอบบริษัทที่เคยขึ้นไปแล้วลงมาแรงๆแล้วก็ไปมันก็จะเจอส่วนใหญ่ก็จะเจอหมดทุกบริษัทแหละว่าอ่ะตกลงเงินเนี่ยที่ได้ไปจากการ
ค่ะ
short sell หุ้นการปั่นหุ้นไปอยู่ที่ใครใช่ไหมฮะมันวุ่นมันมันตกไหมฮะมันก็มันก็จะเป็นการหวาดระแวงในเรื่องพวกนี้นะฮะแต่ถามว่าตลาดหุ้นน่ะมันมีแค่ตลาดหุ้นไทยเหรอพี่พูดมาตั้งนานแล้วตลาดหุ้นไทยอ่ะคุณอย่าไปคาดหวังอะไรมันเลยมันขาดความเชื่อมั่นแล้วนะครับแล้วต่างชาติเขาถุยใส่แล้วอ่ะคือขนาดขนาดพี่พี่ก็เลยบอกนะว่าตลาดหุ้นไทยรอบนี้นะครับนะครับยิ่งอันตรายหนักเลยนะอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเราพูดถึงว่าเศรษฐกิจไม่ดีรัฐบาลจะทำดิจิทัลวอลเล็ตถ้าหมวยฟังเสียงคนส่วนใหญ่เขาบอกว่าไงฮะทำไปสุดท้ายก็หนักกว่าเดิมไม่ได้อะไรขึ้นมาถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันเลยตลาดหุ้นไทยถ้าคุณตั้งกองทุนวายุภักษ์มาซื้อหุ้นมันก็ไม่ได้ทำให้พื้นฐานอะไรดีขึ้นไงเหมือนดิจิทัลวอลเล็ตนะครับคุณเอาเงินไปแจกคนละหมื่นสุดท้ายมันกลายเป็นว่าระยะยาวมันก็หนักเหมือนเนี่ยคุณเอาตั้งวายุภักษ์มาซื้อหุ้นไทยอ่ะแต่พื้นฐานมันไม่ได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นความสามารถในทางกำไรมันไม่ได้ดีขึ้นมันไปอยู่ที่ธนาคารมันอยู่ที่ real sector พูดมาโดยตลอดนะฮะแล้วถามว่าตลาดหุ้นไทยมันจะดีไหมมันจะขึ้นได้ยังไงมันขึ้นไปมีคนขายไม่เท่าไหร่มันก็ลงลงลงมาแรงๆแล้วไอ้ก็ติดหุ้นอยู่ก็ขายไม่ได้มันก็มันก็ต้องกลับไปอยู่ที่พื้นฐานอยู่ดีเพราะฉะนั้นใครโฟกัสที่ตลาดหุ้นไทยมันไม่มีทางชนะนะครับแต่ถ้าโฟกัสอยู่ในหุ้นรายตัวยังพอไปได้อยู่อ่ะพี่ถามอย่างนี้เราสมมติว่าในปีที่แล้วเราก็มาเดลต้าฮาน่า
ค่ะ
เค ซี อี เราก็ไม่ได้เสียหายใช่ไหมแล้วแล้วเราซื้อ NVIDIA นะฮะ Microsoft นะครับ Apple อ่ะเรารวยไหมมันแค่คิดแค่นี้ว่าตลาดหุ้นมันไม่ได้มีที่เดียวไงงั้นเราก็สามารถจะไปได้เพราะเขามีผลิตภัณฑ์ในตลาดหุ้น
รวยค่ะ
ดี อาร์ ดี อาร์ เอ็กซ์ มาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยอ่ะตราบใดถ้าคุณยังหมกมุ่นอยู่คุณทำแบบนี้หุ้นตลาดหุ้นไทยตัวไหนอ่ะมันเป็นขาลงอ่ะนะฮะคุณขายไปก่อนตัวไหนที่เป็นขาขึ้นคุณก็ถือไว้นะฮะ นะครับ แล้วก็เงินที่คุณขายได้จากตลาดหุ้นขาลงเนี่ยคุณคุณลองเปลี่ยนวันนี้แล้วคุณก็ไปหาหุ้นในตลาดหุ้นต่างประเทศสักตัวหนึ่งนะครับสองสามตัวแล้วก็ซื้อแล้วถือไว้แล้วพอผ่านไปปีคุณลองมาเปรียบเทียบดู ขอให้เป็นหุ้น tech อะ tech อะไรก็ได้นะคุณก็ถือไว้นะฮะ tech ยาก็ได้นะครับอ่าแล้วคุณมาดูอีกหนึ่งปีคุณมาเปรียบเทียบนะฮะแต่ถ้าคุณยังมีความคิดอยู่แบบเดิมว่านะครับเดี๋ยวตลาดหุ้นอเมริกามันจะลงแล้วตลาดหุ้นไทยจะขึ้นแบบเนี้ยอ่ะแล้วคุณก็มาเปรียบเทียบดูอีกหนึ่งปีแต่ทำไมคุณไม่ทำสองอย่างล่ะอ่ะคุณขายตลาดหุ้นไทยหุ้นไทยไปครึ่งหนึ่งแล้วคุณก็ไปทำแบบนี้ในเมืองนอกตลาดดีที่สุดก็คือยังเป็น NASDAQ อยู่นะครับก็ลองทำดูแล้วว่าแล้วคุณคิดว่าแล้วพอคุณทำเสร็จเนี่ยคุณคุณก็ต้องถามว่าคุณทำอะไรนะครับคุณบอกว่าคุณต้องการปรับพอร์ตเพื่อที่จะดูติดตามดูว่าวันหนึ่งมันเป็นแบบนี้จริงไหมเพราะสิ่งที่กลับออกมามันอาจจะเป็นกลายเป็นว่าตลาดหุ้นไทยขึ้นแต่ที่คุณไปลงในอเมริกาขาดทุนก็ได้ใช่ไหมหรืออาจจะเป็นที่อเมริกาคุณกำไรแต่ตลาดหุ้นไทยแม่งคุณเจ๊งต่อไปอีกก็ได้หรืออยู่เฉยๆไม่เจ๊งก็ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยมันจะมีทางเดียวเลยนะครับที่วิเคราะห์ได้เลยว่าคุณไม่มีความมั่นใจหรอกกับตลาดหุ้นคุณจะขายตรงไหนล่ะแถวนี้จะเอายังไงต่อนะครับเพราะที่หุ้นไทยมันไม่ลงอันเนี้ยมันคือการต้มกบที่อุณหภูมิต่ำเพราะ uptick แค่นั้นเองนะครับแต่มันไม่ใช่เรื่องของพื้นฐานที่จะดีขึ้นนะครับเอาว่าหุ้นขึ้นมาสามสิบจุดนะคุณก็ดีใจแต่คุณไปดูพอร์ตคุณสิคุณตัดสินใจอะไรกับพอร์ตไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ปรับพอร์ตเราเราก็จะติดยึดติดอยู่กับเรื่องร้ายๆอ่ะนะฮะเหมือนในครอบครัวพ่อแม่พ่อป่วยแม่ป่วยน้องป่วยป่วยหมดเลยคุณก็ติดยึดอยู่กับสิ่งแบบนี้แล้วคุณจะมีกำลังใจในการที่จะไปทำหากินได้ยังไงเหมือนกับคุณกำลังกังวลอยู่กับพอร์ตคุณที่ติดคุณลองขายหุ้นที่ขาดทุนแล้วคุณจะเข้าใจคุณจะเข้าใจนะครับ
ค่ะ
อี เอ วันนี้ for ก็เหมือนที่บอกนะฮะ อี เอ มันลงมาสิบบาทแล้วมันจะเด้งแถวสิบวันแล้วมันก็จะต่ำกว่าสิบบาทมันก็เป็นตามที่บอกทั้งหมดคือเกมมันต้องออกมาเป็นแบบนี้ไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอย่าไปยุ่งอยู่กับ อี เอ ก็ก็ไม่ต่างอะไรหรอกที่คุณอยู่แต่ผมถามว่าคุณระแวงไหมว่าหุ้นในพอร์ตคุณตัวไหนจะเจอแบบ อี เอ
น่าจะระแวงกันเยอะอยู่นะคะ
ระแวงแล้วล่ะตอนนี้มันระแวงอันแล้วถามว่าแล้วคุณจะมาซื้อหุ้นแล้วใครจะมามั่นใจล่ะนะครับใครจะมั่นใจอะว่ามันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับแล้วคุณมั่นใจไหมครับเรื่องเกิดมาสิบปีแล้วก็มาแจ้งความแล้วแจ้งความก็ไม่ได้ชัดเจนนะครับยังไม่รู้ว่าตกลงเขาเอาเงินออกไปป่ะหรือยังไงหรือก็ซื้อของแพงไปใช่ไหมอะไรก็ไม่รู้อะไม่รู้ทั้งหมดอะนะฮะแต่ที่เรารู้ก็คือว่าเราขาย
ค่ะ
เอ มาตั้งแต่เก้าสิบสี่แล้วก็อย่าไปยุ่งหุ้นอะไรที่เป็นขาลงนะฮะนะครับหุ้นหลายๆตัวที่เป็น corner เราไม่มีใครติดเราขายมาตามที่ใครไปเรียนไอ้ในไอ้หลักสูตรหมวยใช่ไหมครับหลุดหลุดตรงเนี้ยต้องขายหมดละนะฮะอาจจะถามว่าเฮ้ยผมไม่ได้ขายเอาเรื่องของคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นใครเป็น วี ไอ ในตลาดหุ้นไทยอ่ะไม่จริงหรอกคุณแค่ corner หุ้นบางตัวไว้แค่นั้นเอง มันมีหุ้นในต่างประเทศที่ดีกว่าเยอะเพียงแต่ว่าคุณไม่ยอมเปิดโอกาสนะฮะเพราะคุณกลัวเสียภาษี เพราะเล่นในเมืองไทยไม่เสียภาษีแต่คุณกำไรไหมล่ะเราพูดถึงคนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นน่ะคุณอย่างน้อยคุณต้องออกจากตลาดหุ้นไทยไปสักพักหนึ่งอ่ะคุณตามอาจารย์นิเวศไปเวียดนามก็ได้นะฮะแต่คุณต้องไปซื้อหุ้นเป็นรายตัวนะครับ เพราะเวียดนามเป็นขึ้นห้ามันไม่ขึ้นถ้าคุณไปเล่น index อ่ะมันเหมือนกับจะไม่ค่อยได้อะไร นะครับมันก็ต้องแลกกับว่าตอนนี้ค่าเงินเวียดนามมันยังอ่อนอยู่นะครับเพราะมันยังมีปัญหาจำได้ไหมครับ เอส ซี บี อ่ะ นะครับ เอส ซี บี เนี่ยนะครับ แต่วันหนึ่งเดี๋ยวมันก็แข็งกว่านะฮะค่าเงินเวียดนามมันก็จะแข็งกว่านะฮะแต่มันจะแข็งกว่าเงินบาทเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะบาทมันเป็นเงินที่สกุลที่ไม่ได้อ่อนมากนะฮะเพราะมันมีทุนสำรองระหว่างประเทศเยอะแต่ถ้าประเทศไทยเป็นแบบนี้ไปเอาเงินไปใช้แจก digital wallet นู่นนี่นั่นไปเรื่อยเดี๋ยวเงินมันก็จะอ่อนประดอง เราก็จะได้กำไรอยู่ดีนะครับ อ่าเพราะนั้นตลาดหุ้นไทยนะวิเคราะห์ไปเถอะหมวยมันไม่เป็นไรหรอกมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ที่ไหนเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ที่ทำให้คุณกำไรในตลาดหุ้นนะแต่ถ้าคุณอยู่ในหุ้นนะครับอ่ะเราดูอ่ะ นะครับเดลต้าฮาน่า เค ซี อี เห็นไหมครับ แต่ถ้าคุณเดลต้าฮาน่า เค ซี อี นะครับคุณเดลต้านะครับ ในวันที่คุณซื้อเดลต้านะครับที่ร้อยสิบห้าวันนั้นถ้าคุณไปซื้อ NVIDIA วันนี้ชีวิตมันเปลี่ยนไหม นะครับ
เรียกว่า
หรือ เค ซีอี
พลิก
คุณไปซื้อ เอ แม็ก
พลิกฐานะพลิกฐานะ
นะครับคุณ มันพลิกมันพลิกฐานะเลยเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ตลาดหุ้นบ้านเราเขาเปิดโอกาสให้คุณไปซื้อหุ้นได้หลายตัวในใน ในต่างประเทศใช่ไหมครับ แต่โดยคนส่วนใหญ่อะไม่มีอะไรหรอก ไม่อยากเสียภาษี นะครับเล่นให้กำไรก่อนเถอะพี่พูดนะ แล้วถึงเวลาถ้าคุณเล่นแล้วคุณรวยแล้วเนี่ยนะครับ มันง่ายอ่ะนะครับ คุณอาจจะไปอยู่ประเทศในเอเชียกลางเขาให้คุณอยู่ปีนึงอ่ะ คุณอยู่เจ็ดเดือนคุณก็โอนเงินกลับประเทศไทยก็ไม่ต้องเสียภาษีเหมือนกันนะฮะ นะครับคุณมีวิธีอ่ะแต่คุณต้องเล่นให้กำไรก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะหาวิธีว่าเอาเงินกลับประเทศไทยแล้วคุณอาจจะคิดว่าเอากลับมาทำไมวะ ผ่านไปห้าปีค่าเงินบาทอ่อนไปเรื่อยๆเลยเพราะรัฐบาลยังเป็นแบบนี้อยู่นักการเมืองยังเป็นแบบนี้อยู่ ค่าเงินบาทมันจะอ่อนไปเรื่อยๆถ้ามีการเปลี่ยนประธานเปลี่ยน ตั้งคนของตัวเองเข้ามาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติอาชีพหายเลยคราวนี้แบบเงินบาทอ่อนแน่นอนเห็นไหมครับ อ่ะคราวนี้มาดูทองคำมันก็ต้องมั่นใจเพราะทุกอย่างมันบอกแล้วนะครับว่า ทองคำเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะฮะ นะครับความเสี่ยงก็คือสองสามเก้าหนึ่งถ้ามันหลุดถ้ามันหลุดก็คือมันก็จะลงลงไปสองสามห้าศูนย์เราก็ต้องไปดูพอร์ตเราแต่ตอนเนี้ย คุณคนคนถือ long มันมันต้องถือแล้วนะครับ นะครับอ่าบางคนที่บอกอ่ะเดี๋ยวขึ้นไป divergence ใช่ฮะขึ้นห้าต้อง divergence ครับเนี่ยอีกนิดเดียวนะครับเนี่ยอีกนิดเดียว สัปดาห์นี้ถ้าปิดนะฮะตัดสัญญาณขึ้นเนี่ยอันนี้มันไปแล้วนะ มันจะเบรกนะครับเบรกข้างบนสองสี่หกสี่ขึ้นไปข้างบนสองพันห้า สองพันหกละ ก็ผ่านนี้ไปก็เป็นการเก็งกำไรละ ตรงนี้ก็คนที่ถือ แบบ long term มาระยะยาวมาตั้งแต่ สองพันสาม ที่บอกก็ต้องถืออยู่นะครับ ยังอย่าไปกังวลมัน ตอนนี้จะเป็นจุดที่คนว่าเอาไงดีวะทำไมรู้ไหม หวยรู้ไหมทำไม มันค่อยๆขึ้นมันค่อยๆขึ้นเนี่ยมันไม่มั่นใจไง
จะไปจะติดดอยไหมจะตกรถไหม
สมมติว่าสมมติว่า เออเออใช่แต่สมมุติว่าคืนนี้นะขึ้นไป สองพันห้าร้อย เนี่ยแม่งใจเปลี่ยนหมดทุกคนเลยนะฮะก็จะมีคนออกมาพูดแล้วทองจะไป สามพัน ใช่ไหมเอาแล้วแม่งติดอีกรอบนึงละเห็นป่ะ พอคุณไปซื้อ สองพันห้าร้อย เนี่ยมันเป็นจุดที่แบบว่าเฮ้ย ทำไมคุณไม่กลัวแต่คุณกลัวตรงเนี้ยพอคุณซื้อแถวนี้กลายเป็นว่าคุณลองแถวนี้คุณกลับกลายเป็นกลัวถูกไหมฮะ เพราะพวกนี้มันเล่นกับใจเราทั้งหมดแหละแต่มันเป็นขึ้น ใจเราก็คือว่าถ้ามันหลุดสองสามเก้าหนึ่งเราแค่ใจเราต้องกล้า stop loss นะครับ อ่ะมันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับอ่ะเพราะพอมันขึ้นมาสูงก็คือเยอะไม่ได้อ่ะแต่ถ้าฟังพี่พี่บอกว่าโซน สองพันสามร้อย เนี่ย มันเป็นโซนที่ long แล้วคุณจะถือไว้ก็ได้หรือคุณจะเทรดก็ได้ใช่ไหม พอคุณถือ สองพันสามร้อย คุณใจร่มแล้วใช่ไหมแต่คนที่เขาเทรดจริงๆตรงเนี้ยนะนะครับเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ย สองพันสี่ สองพันสาม สองพันสี่ สองพันสาม เนี่ย <laughs> เขาได้สี่ร้อยเหรียญแล้วนะ โดยโดยที่โดยที่ราคาทองอยู่ที่เดิมนะตรง สองพันสี่ร้อย เนี่ยแต่เขาได้ไปสี่ร้อยเหรียญแล้วนะ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นใน sideway เนี่ยระบบของเราเนี่ยสี่บวกหนึ่งเนี่ยเขาจะชอบ sideway มากกว่าที่มันวิ่ง เขาอยากให้มันให้ sideway อยู่ สองพันสามร้อย เนี่ย สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย เนี่ยสักสิบรอบนะฮะ มันเป็นสวรรค์เนี่ยของคนที่เทรดเลยนะครับ แต่พอมันวิ่งเนี่ยอย่างวิ่งอย่างมากก็ สองพันหกร้อย สองร้อยเหรียญนะฮะมันอยู่ตรงเนี้ยสองเดือนเนี่ยเขาก็ได้สี่ร้อยเหรียญนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นคำบิตคอยนะฮะ บิตคอยนี่เราก็ให้ลองมาตั้งแต่ตรงนี้นะฮะเส้นขาวๆที่เราขีดเนี่ยนะฮะขาวๆเนี่ยแล้วก็มีสัญญาณ reversal เกิดขึ้นนะฮะ นะครับสัญญาณ reversal ก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันวันที่เก้านะฮะ ใครฟังตามมาโดยตลอดก็จะรู้นะครับถ้าทรงแบบนี้ก็มาอีกแล้วอาจจะไปถึงไหนไปถึงไหนนะฮะ ไม่หรอกฮะตามหลังอันเนี้ยก็ถือว่ายัง ยังนะฮะ ยังไม่ได้ทองเนี่ยมีลุ้นที่จะวิ่งในสัปดาห์นี้มากกว่าแต่ถ้าไม่วิ่งอ่ะทองก็จะเป็นแบบคริปโตตรงนี้นะมันก็จะลงกลับมาใหม่นะ อ่ะคือถ้ามันหลุดไอ้ไอ้ที่พูดถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบ มันก็มีโอกาสลงมานะส่วนคริปโตตอนนี้นะครับ สัญญาณมันก็แค่บอกให้ถือนะครับถือถ้าใครซื้อมาแล้วใน reversal ก็ถือต่อไปนะฮะ ถ้าถามว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นไปได้ในปัจจัยเดียวกันอะไรจะขึ้นก่อนทอง ทอง break high ก่อน นะครับก็เนี่ยมันจ่อ high แล้วมันบอกเบรกแล้ว นะครับส่วนบิตคอยขึ้นไปแถวแถวเจ็ดหมื่นเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ไว้ไอ้เจ็ดหมื่นเนี่ย มันมันควรจะขายก่อนแล้วมันจะลงมาใหม่ไหมนึกออกไหมฮะ ตอนนี้มันมันมันบอกเราว่า อ่า มันยังไม่ได้บอกชัดเจนว่าการที่มันขึ้นไปโซนเจ็ดหมื่นใหม่อ่ะเราต้องขายก่อนหรือเปล่านะอาจจะต้องขายก่อนแล้วกลับมารับแถวแถวหกหมื่นห้าใหม่ นะครับแล้วหลังจากนั้นมันถึงจะขึ้นต่อนะครับขึ้นไปทำนิวไฮ นะครับซึ่งเกิดอะไรก็ไม่รู้อะเราไม่ได้สนใจนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วน ที เอฟ เอ นะฮะ มันก็ไม่ไปไหนก็อยู่แถวเนี้ยนะก็ไปไม่ไปไหนมันไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ซื้อหุ้นตัวก็ต้องขายตัวหนึ่งนะครับ หลักง่ายๆนะครับ ถ้าต่างชาติจะไม่เข้าตลาดหุ้นบ้านเรานะฮะคุณจะวายุภักษ์มาอะไรมาเนี่ยคุณสร้างปัญหาเพิ่มเติมเหมือนที่อธิบายให้ฟัง คุณจะเอาวายุภักษ์มาซื้อให้หุ้นขึ้น คุณจะเอากองทุน อี เอส จี ถามมีใครกล้าซื้อไหมเนี่ยตอนเนี้ยเอาก็แค่อีเอตัวเดียวเนี่ย
ร้อนร้อนหนาวหนาว
อีเอสจี
ร้อนร้อนหนาวหนาว
แล้วร้อนหนาวๆเลย เพราะนั้นน่ะไอ้ที่ไอ้ตลาดหลักทรัพย์สร้างไอ้ อี เอส จี มาเนี่ยนะบอกเลยว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่หุ้นที่ต้องไปลงทุน อี เอส จี เนี่ยมันเป็นหุ้นที่อะไรครับ มีการให้เกรดแล้วนะครับเหมือนอย่างเงี้ยหมวยเหมือนกับว่าคุณซื้อหุ้นกู้อะแล้วก็มีคนมาจัดอันดับหุ้นกู้มันเขาไม่ได้ค้ำประกันนะฮะว่าไอ้นั้นมันดี เพราะเขาก็ลึกๆจริงๆเขาก็ไม่รู้นะฮะอย่างกรณีของ อี เอ เนี่ยมันไม่อยู่ในงบไงมันจะไปรู้ได้ไงใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่หนักเท่ากับ อี เอส จี ไอ จี มันคือ governance เลยนะครับ คุณจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าไอ้ผู้บริหารบริษัทเนี่ยเขาครับ ถ้าเขาจำเป็นอ่ะถ้าเขาไม่จำเป็นเขาก็มี governance ใช่ไหมครับ แต่เขาจำเป็นอ่ะคนอ่ะมันต้องแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่เขาก็ governance ในความหมายในในความหมายที่ไอ้ลึกๆอ่ะนะฮะความหมายแข็งๆเลยอ่ะมันก็ต้องยากอ่ะคนธรรมชาติของคนนะไม่ได้เข้าข้างใครนะเขาต้องแก้ปัญหาบริษัทนะแล้วทำตาม governance ตามกฎหมายอะไรทั้งหมดมันก็ลำบากกันนะฮะคนทำธุรกิจเขาก็จะเข้าใจนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ อี เอส จี เนี่ยตัด G ออกได้ไหม governance ไม่มีใครรู้หรอกนะฮะว่าไอ้ผู้บริหาร ซี อี โอ บริษัทเนี่ยนะดูหน้าไม่รู้ใจหรอกนะครับ E เนี่ยยังดูได้ว่าเขาเป็นบริษัทที่รักษาสิ่งแวดล้อมไหมครับ
ค่ะ
C Social เนี่ยก็ยังพอดูได้ว่าเขาดูแลสังคมไหมฮะแต่ governance เนี่ยมันดูยากมากนะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ อี เอส จี เนี่ยมันไม่ถึงว่าหุ้นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลมีดูแลสังคมนะครับ ดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่บริษัทควรมี แต่บริษัทนั้นอ่ะหมวยบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทดีกำไรดีเติบโตดีใช่ไหมโอกาสที่จะทำพวก อี เอส จี มันก็มีเยอะใช่ไหมครับ แต่ อี เอส จี ของตลาดหลักทรัพย์ที่จัดเข้าไปเนี่ยบางบริษัทเนี่ยนะครับ งบการเงินมันอะไรมันเนี่ยมันยังไม่รอดเลยหมวยนึกดูดีๆ มันจะเอาเงินที่ไหนมาดูแล environment ถูกไหมมันจะมีเงินที่ไหนมาจ่ายเงินเดือนพนักงานที่สูงขึ้นเพราะบริษัทมันยังขาดทุน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อี เอส จี เนี่ยมันต้องเริ่มก่อนว่าบริษัทนั้นต้องเป็นบริษัทดี มีกำไรดีเติบโตดี หรือจ่ายปันผลดี หรือมีอนาคตก่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วค่อยครอบด้วย อี เอส จี ถึงจะลงทุนได้ แต่นี่ตลาดพลาดไปเลย จัด อี เอส จี มาคนเขาก็เข้าใจตลาดต้องออกมาพูดนะว่าไอ้ไอ้หุ้น อี เอส จี เนี่ยไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นบริษัทที่จะให้ผลตอบแทนในการลงทุนดีนะอาจจะบริษัทที่กำลังจะเจ๊งก็ได้นะ ก็เข้าใจผิดไปหมดนะผิดไปเยอะแล้วกับไอ้ อี เอส จี ของไอ้ตลาดหลักทรัพย์ที่ไปเอาเรื่องหนึ่งของไอ้ไอ้ตัวของสหประชาชาติมาแล้วมาทำแล้วพอทำแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เน้นนะครับก็กลายเหมือนกับว่าสื่อสารมาว่าหุ้น
ค่ะ
อี เอส จี ลงทุนได้ทุกตัวมันไม่ใช่ มันผิดมันไม่ใช่ผลงานมันเป็นผลงานที่ผิดและแล้วก็เราก็ทำให้คนมีปัญหาในการลงทุนเพราะคนไม่รู้เรื่องพวกนี้เยอะนะครับ แต่พวกพี่เนี่ยต้องถูกอบรม อี เอส จี ทุกคนนะครับ พี่ก็นั่งแค่เฮ้ยพูดตัวนี้ เอ เอส จี ได้ไงวะพูดตัวนี้ เอ เอส จี ได้ไงวะพูดบางตัวแม่งหุ้นปั่นอย่าง อี เอส จี มันเป็นไปไม่ได้อ่ะถูกปะเออเพราะนั้น อี เอส จี อ่ะมันขาดความน่าเชื่อถือไปแล้วล่ะนะครับตั้งแต่ทุกคนฟังพี่พูดนะฮะ อี เอส จี ไม่ใช่หลักการในการที่จะลงทุนและทำให้พอร์ตคุณปลอดภัย แต่เขาเป็นบริษัทที่ดีที่ได้รับการจัดจากไอ้องค์กรต่างๆ สามสี่ องค์กรไม่ว่าจะเป็นตัวของ NASDAQ อะไรก็ต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นบริษัทที่ดูแลสิ่งแวดล้อมนะฮะแต่เขาไม่ใช่บริษัทที่อยู่ในเป้าอยู่ในข้อนะครับหลักเกณฑ์ของการที่จะเข้าไปลงทุนเขาอาจจะไม่อยู่ในเกณฑ์ของการลงทุนก็ได้นะครับก็คือกำไรดีจ่ายปันผลดีอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์อย่างนี้ทุกตัวในสองร้อยกว่าตัว
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นผลงานที่ติดลบของตลาดหลักทรัพย์อย่างยิ่งนะฮะนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้เรียกว่าเข้มข้นมากต้องกราบขอบคุณอาจารย์นิพนธ์นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เข้มข้นดุดันนะคะ อัปเดตเทรนด์ตลาดให้กับทุกๆท่านค่ะ อย่าลืม subscribe YouTube นะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ